ว้าย
ยังยังยัง
อะไรอ่ะ
แหนมย่าง
แหน่เอ้ย
โอ้แหนมย่าง
เฮ้ยอยากกินน่ะ
โอ้ย
อยากกินแหนม
ตรงนี้ให้อาหารได้ไหมคะ
อีไก่น่าสนใจมาก
หมายถึงให้อาหารเราอะค่ะ
โอ้ยอุ้ยนี่นกอะไรย่ะ
นกกระสามาริบูสโต
จำ อ่า
มึงเหมือนในจูราสสิกพาร์คที่มันมีนกบินแล้วหยิบนกขึ้นไป
หรอ
เนอะเนอะเขาบอกว่านกพวกนี้มันเป็นนกตามฤดูกาลใช่ไหมคะเขา
เลยนั่นน่ะ
ที่นี่เป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยสำหรับพวกเขาอะค่ะ
จะอพยพ
แล้วก็จะมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์เขาสามารถที่จะหาอาหารในบึงได้อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อเขาก็เลยแบบไปกลับอย่างงี้ใช่ไหมไปไหนแล้วเขาก็กลับมาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขามีนกเลี้ยงส่วนหนึ่งแล้วก็มีนกอพยพส่วนหนึ่งนกข้างนอกก็คือว่ามาหากินในนี้
ที่มาเออเออ
อ่า
ได้
ไม่แม่แต่นี้เป็นนกตามฤดูกาลไงแต่พี่สาวนกทุกฤดูกาลเลย
ว้า
โอ้
ย
โอ้ยอีควาย
ห้ามให้อาหารสัตว์ห้ามลงจากรถ
ยีราฟอยู่ตรงโน้นเราจะได้ลงไปดูยีราฟไหมคะ
เขาบอกว่าห้ามลงจากรถเขาบอกว่า
อ่า
stay in car มาเต็ม
อ่า
ก็เต็มปาก
ปะเอ้ย
อินคาเราอย่างนั้นเหรอเขาเราอย่างนั้นเหรอ
อ๋อเหรอ
อุ้ยแรด
โอ้ยไหน
เฮ้ย
เอ้ยอ
อยู่ไหนชี้
นี่
ยู่ไหน
เออ
อ๋อนู่นนู่น
นู่น มีม้าลายแล้วแล้วม้าดอนน่าอยู่ตรงไหนเหรอคะ
จากประเทศทำให้เรา
อ๋อเหรอ
เมื่อวานหิวมากอ่ะอีไปจอดรถแดกโจ๊กอะแดกไปเกาเหลาเลือดหมูด้วย
ที่ไหนกลับบ้านเหรอ
โอ้แถวบ้านอะหิวมาก
ขนาดมึงหิวมากจิตสำนึกมึงยังบอกให้แดกอะไรที่มันแบบแคลอรี่น้อยเลย อีควายมึงหิวปลอมมากเมื่อวานหิวมากก็เลยไปดอดแดกโจ๊กแดกเกาเหลาโถอี พูดอย่างกับแบบพูดอย่างกับกูอ้วนแบบอ้วนมากอะไรอย่างงี้
แล้วถ้าเป็นเราอ่ะ
กูพูดให้ฟังไอ้ชอ
เออ โอ้ยเมื่อวานหิวมากจาก เค เอฟ ซี กินพิซซ่าอะไรอย่างงี้เยอะมากอีนี่ เกาเหลาโจ๊ก
โอ้ยอันนี้เขามาโซนกวางป่าอิมพาล่าแบล็กบาร์
อิ่มพละอิ่มพละ
อิ่ม
เขาเหล่ามึงอิ่มพละ
อิ่มพวกนี้กินหญ้านะเขาเลยเขียนว่าพี่กอบห้ามลงจากรถ กินหญ้า
คุณพี่นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้นะคะชื่อว่าออริกหรือเจมส์บอกค่ะหน้าตาเหมือนใส่หน้ากากการ์ตูนนะคะ
อ๋ออุ้ยลายมันแปลกจังเลยอ่ะ
มีเขายาวมีเขายาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ทำไมมีสองชื่ออะคะ
ใช่ค่ะ
ไว้คุยกับผู้ชายชื่อหนึ่งอย่างนี้หรอ
เอ้
ใช่ไหมคุณพี่
ยต้องเปลี่ยนต้องนกกระเรียนหงอนผู้นะคะ มีตำนานของญี่ปุ่นเล่าว่าเมื่อเขามีการครองคู่แล้ว ตัวใดตัวหนึ่งตายจากไปเขาจะยอมอยู่ตัวเดียวเขาไม่ยอม
อ๋อ
โอ้
หาคู่ต่อไป
ย
เหมือนน้องคนไหนบ้างคะ
แต่ที่นี่ไม่ ที่อะไรนะฮะ
เหมือนน้องคนไหนบ้างคะ
เหมือนหนูค่ะแต่หนูเป็นนกกระเรียนงอนผู้นะคะเพราะว่าผู้มันแบบทำไม่ค่อยแบบโดนใจเลยหนูก็งอนมันตลอดเลยค่ะ
อืม
โอ้สวยอ่ะมันเป็น
เครื่องหัวมันดีเนาะเครื่องหัวมันดีเนาะ
เออเครื่องหัวมันเลิศนะ
ตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งนกนะคะ เพราะว่าเป็นนกที่มีความสวยงามมาก
ทำไมเป็นราชินีแห่งนกอ่ะ
อันนี้นกหรือพี่เจนนี่คะ
พี่เจนนี่ด้วยค่ะ
เอ้ยแม่
ก็คือ ราชินีแห่งนกก็คือนกตลอด
สักวันหนึ่งเหอะ
อีเป็นนกยังมาอวดผัวอีกมันจะอยู่เป็นคู่มึงดูมันดิ
แต่เอาไปไหนเอาไหน
วายนี่ไงสิงโตนี่สิงคน
เฮ้ย เหมือนมันเตรียมมาเอฟมันรออยู่นานมาก
โอ้ยนี่ผู้ชายผู้หญิงมันนอนอยู่ด้วยกันดูดิมันเหมือนหมาเหมือนหมาเลยตัวเนี้ย
ดูดินอนหงายท้องสุด
เนี่ยเหมือนหมาเลย
สิงโตเหรอ
พวกมึงอะ เข้าเขตเสือเบงกอลแล้ว
เขตเสือเบงกอล
อุ้ยเยอะมาก
อีตัวนั้นเหมือนเหมือนอยู่ในจากุชชี่สุดเหมือนอยู่ในจากุชชี่สุดมันก็เหมือนแมวเหมือนกันเนาะที่มันแมวมันชอบเข้าไปอยู่ในขดอยู่ในอะไรที่แบบเล็กๆอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฮิปโปนะคะ
โอ้นี่ไงนี่ไงผลแล้ว
โอ้ยสองตัวสอง
ได้ได้ได้
สองตัวสองตัว
สองตัวตรงเลยค่ะงวดนี้
อ้าวไปแล้วอ่ะหรอไม่ได้ยินเราเสียงดังหรอหรือยังไง
เออมึงว่ามันรู้ป่ะ
ว่ามันร้อนโหดปะ
อ๋อไม่
โผล่ลิ้นนี่มาเลยนะ
ไม่กูบอกว่ามึงว่ามันรู้ป่ะอีปามพูดว่าผมว่ามันร้อน มองไอ้
เฮ้ย
มึงของแท้ของแท้
ก็ถูก ก็
ของแท้เลย
เออ
มองอะไรไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ถูกต้องถูกถูกต้องทุกคำ
ของแท้เลยโซนที่หกค่ะคือโซนหีมีหมีควายตรงอกมันจะมีสีขาวเป็นตัว
คนที่หก หม
วี
อ่าก็คือขวามือนี้
ใช่ถูกต้องอุ้ยมันยกมือทำไมอ่ะมึงมายกมือทำไมอ่ะ
เออ
มึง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 
ฉันก็เลยงงไงเพราะมันยกมืออะเมื่อกี้อะ
มึงมายกมือทำไมอ่ะดูมันนอนดิ
โอ้ยดูอีตัวนั้นนอนดิเหมือนกูเลยอะ
เออ
นอนยกขาแบบอ๋อ
อ๋ออ๋อดูมันเกาเกานี่หมีหมีหมี
นอนแบบ ข้างหน้าหมีอะไรอ่ะหมายถึงว่าหมีอะไรอ่ะอยากรู้
หมีกระเทยไงหมีกระเทยข้างหน้าแม่เหรอข้างหน้าแม่หมีกระเทย คนสวยอยู่หนึ่งคน
เทยเที่ยวไทย